นี่บ่ใหญ่ <laughs> คือสิแสบ
ไง
พี่น้องเอ้ยตัวแม่น้องนิวมันยังบ่ได้กินดอกแสบแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ต้องเติมอิหยังเลยกลิ่นจะหอมเลย อันนี้ก็เป็นสวนเขาเนาะโอ้นี่เด้นี่ตัวนี้ไก่จะได้กินเลยเด้นี่ อีกบุรนได้กินได้นี่ข้าวตกนี่งัวเฮานี่อันนี้ก็งัวน้องนิวเนาะงัวน้องนิวคือเอาน้อยแท้แม่น้องเดมเอาลายๆเนี่ยเป็นอะไร
เออมันห่วงโหลเทอีโตห้าสิบพันใช่เอาเฮ็ดดอกบักใหญ่เฮ็ดกันครับ
สวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับช่อง Thip Channel อีกคือเก่าเนาะมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งเฮ็ดละโงกเนาะเฮ็ดละโงกเฮาก็ออกตัวปีเฮ็ดละโงกดอกปักใหญ่แกงกินแซ่บขนาดเฮาสิล้างไว้ไว้แกงตอนแรกจักหน่อยคันปะไว้เฮาปะไว้อันยานมันบานเนาะดอกกำลังจุ่มๆถ้าว่าปะไว้ดนมันสิบานเพราะว่ามันยังมีดินติดอยู่นี่เฮาต้องไปขูดดินออกแล้วก็ค่อยมาล้างอีแม่ซื้อมาในราคา
โอ้ดอกแม่
ห้าสิบพันกีบ ห้าสิบพันก็ประมาณร้อย
อืมดอกใหญ่
นี่บ่ใหญ่ <laughs> คือสิแสบ
ใหญ่ใหญ่ power power
ช่วงนี้ ช่วงนี้อีแม่เพิ่นอันอยู่ตลาด อันเจ้าของตลาดเพิ่นให้ปิดเนาะเพราะว่าโควิดกำลังระบาดแล้วก็มีคำสั่งทางการให้ปิดก็เลยว่าได้ปิดตลาดมื้อทำอีดมื้อนี้เลยซื้อเฮ็ดมาแกง เพิ่นไปจอบเบิ่งตลาดแล้วเพิ่นเห็นเฮ็ดเพิ่นก็เลยว่าซื้อเฮ็ดมาแกงเอาแค่ขี้เลงดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแม่น้องนิวมันยังบ่ได้กินดอก กินบ่ได้ ยังได้คลำอาหารอยู่ล้างขี้ดินออกเขาเห็นได้ได้เอาเนาะเขาไปเหยื่องเอาบ่เหยื่องเอาสบายแน่พี่น้องเอ้ยบ้านเฮาตลาดปิดกะยังมีบอลมีบอลเนาะมีบอลธรรมศาสตร์ให้หากินก็พอได้กิน ลงทงก็ได้กินปลาเข้าปลากะมีเห็ดมีหน่อไม้เนาะไปห้วยก็ได้มีหน่อไม้มีกบมีอึ่งมีเขียดฝนตกฝนตกมาแหละอาหารก็หลายเฮาหากินหยังก็ง่ายแน่มักถั่วมักแตงเฮาก็มี
ข้าวก่อนแม่ล้างให้ก่อน
เจ้าหน่อยจังอาบลูกเจ้าหน่อยจังอาบล้างเห็ดก่อนไว้แกงมื้อแลง แรงกินแกงเห็ดได้ผักกระแยงกันยังเนาะใส่ผักกระแยงอันผักกระแยงอันเก่าผักกระแยงตัวห่อนซื้อมาแกงอันแกงป่าแต่เมื่อวานแกงกบแต่เมื่อวาน
เอามาเลยค่ะ
นี่ยัง
มาว่านี่เลย
ยังอยากนอนแล้วมากล้วยอูกล้วยสิอูนอนตอนนี้น้องนิวไปหลอกกับพอเนาะแม่ก็เลยมีเวลามีเวลาเดี๋ยวมาล้างเฮ็ดสวยแม่ยายเพิ่นแล้วจังได้นี่ร้านก็อยากอาบน้ำเนาะคุ้มทาแม่ยายมาแล้ว
ทางมาสองหน้าลองทดลอง
เบิ่งและสูตรค่ะ
สูตรเอ็มร้อยกับกะปิเออเหมือนสื่อมา
มากะปิกับยูลุมไห้แหละไอ้นิวขี้ไห้ไห้อีกแล้วเนาะพี่น้องมงม่วงอยู่เฮือนเฮาสุกแหละมาทำอีทหวานผักอะไรเนี่ยหอยกันไงแซ่บเวลาสุกผักปอกเปลือกจีกออกเลยสบายเฮ็ดต้อนต้อนต้อนเขาได้ถืออะไรกับเพื่อนใด <laughs> ต้อนบุบเบิ้งเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาข่อยคำยามแรงเนาะกะไก่คือประมาณตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงเนาะห้าโมงแรงกะถึงเวลาหนึ่งเขาเนาะแม่น้องนิวก็สิหนึ่งเขาเนาะหนึ่งเขาทาแม่ใหญ่เพิ่นยังเป็นไปหาไปตัดฟืนกับแม่น้องดีมเนาะแม่น้องดีมมาชวนไปตัดฟืนน้องนิวก็หนึ่งเขาหนึ่งเขาหลังถ้วยเนาะเพราะว่าแม่น้องนิวต้องเฮ็ดกินก่อนเขาใส่ใส่กระบองเนาะมันสิติดง่ายถ้าถ้าว่าบ่มีกระบองก็เอาอันเอาแยกที่รถก็ได้เอาใส่เอาใส่รถที่ว่าเฮาใส่รถเฮาหัวแล้วเปลี่ยนใส่มันก็ได้ช่วงนี้ก็เบิ่งแม่แม่น้องนิวไปก่อนเนาะเพราะว่าเอ้ยที่เพิ่นก็ไปอยู่เวียงจันทน์เนาะติดแงกอยู่หันเฮ็ดหยังบ่ได้เลยออกไปถ่ายคลิปก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้เลยได้อยู่แต่บ้านเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็แห้งระบาดหลายมื้อนี้เกือบรวมๆกันแล้วก็เกือบสามร้อยคนเลยไปไสก็บ่ได้เนาะออกไปก็ย่านติดโรคเนาะย่านเอาโรคมาเข้าร้านมีแต่ช่วงนี้เบิ่งแม่น้องนิวไปก่อนแม่น้องนิวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านเฮาเนาะว่าบรรยากาศแต่ละมื้อเป็นจังไดตามไฟหนึ่งเขา
ไปเที่ยวกันไหม
อยู่บ้านเฮากะปิดคือกันเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ปิดคือกันตลาดปิดแหละ ปิดแบบบ่แบบบ่มีกำหนดเนาะแม่เพิ่นขายเครื่องอยู่ตลาดเพิ่นก็ได้ปิดหาเนาะเครื่อง บ่ได้ลงไปขายเครื่อง เนาะพี่น้องหลังจากที่ว่า แม่น้องนิว ป้อนข้าวลูก ป้อนข้าวลูกเอาลูก อาบน้ำกินนมแล้วแล้วก็ ให้เพิ่นไปเลาะกับพ่อเพิ่นเนาะ เพิ่นมักเลาะท่งน้องนิว อยู่ท่งนาอากาศดีเพิ่นก็เลยมักเพิ่นเพิ่นมักไปเลาะเนาะแลงๆอาสิจะพาเพิ่นออกไปเลาะ แม่น้องนิวกะ มีเวลาหนึ่งข้าวเฮ็ดกิน อันนี้น้ำหมวกเนาะพี่น้อง น้ำหมวกเขาก็เอาไว้เอาไว้เกลือหมูหมูจะมักน้ำ น้ำหมวก หมู มันหอมหนังเขาเนาะหมูหมัก จกข้าวเย็นเนาะพี่น้อง ข้าวเย็นที่เราเลือกกินตอนตอนลงเที่ยงเนาะยังเต็มติ๊บคือเก่ามื้อนี้บ่มีผู้กินข้าว จกข้าวเย็น เฮ็ดเป็นปั่นหน่อยๆเนาะ เป็ดไก่ก็หอดโมงแล้วก็มาทากินเนาะพี่น้อง ทากินนะหูโมงหอนโมงก็มาทากิน นี่เนาะพี่น้อง อาหารของแม่น้องนิว เพราะว่าแม่น้องนิวยังได้คลำอาหารอยู่เนาะได้กินแต่ปลาขอกับอัน กบกบแล้วก็ไก่เนาะไก่กับกินไก่หลาด บ่ได้กินไก่พันธุ์เพราะว่า ถ้าก็ได้สามเดือนแล้วยังต้องได้อดอาหารอยู่ส่วนคิดกรรม แม่น้องนิวสิแกงเอาเนาะ มีไข่น้ำพี่น้องต้นน้อยๆแต่ว่ามีไข่เลยเนาะ นี่กะ เห็ดละโงกที่เราล้างไว้เมื่อสวยนี่เนาะกับแม่เนาะ แต่ว่าแม่แม่นิซ่าเพิ่นจะเป็นคนแกงตัวนี้เพราะว่าแม่น้องนิวบ่ได้กินเนาะแม่น้องนิวซิมบ่ได้เลยบ่ได้แกง แม่น้องนิวก็สิแกงปลาแกงปลาขอเนาะ ในระหว่างที่ทาข้าวสุกเฮากะ เกียมน้ำเกียมเครื่องแกงไว้ก่อนเนาะ ใส่หัวสีไข่ใส่หมักข่า ว่าแม่น้องนิวยังบ่ได้กินเผ็ดหลายกับเผ็ดเริ่มเผ็ดเลยแหละพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนบ่ได้กินเนาะเฮาก็เริ่มกินเนาะ อีกจักหน่อยเฮาก็ทาข้าวสุกแล้วเฮาจังมาคอยแกงกันเนาะพี่น้องจังมาเบิ่งอีกเทื่อนึง แล้วเฮาก็ข้างน้ำปลาไว้เนาะหลังจากที่ว่าน้ำสุกแล้วเฮาก็ เอาปลาเฮาลงเนาะ พี่น้องปลาที่เฮาคั่วไว้มีไข่มีไข่ หลังจากนั้นเฮาก็สิ อันนี้ขาดบ่ได้เลยเนาะพี่น้อง แป้งนัวเนาะ ผงชูรสขาดบ่ได้ ใส่ลายนัวลายพี่น้องต้มที่แฟนคลับเคยเอาให้เอื้อยทิพย์ไว้เนาะตอนตอนไปบัดดงวายเนาะ จะบกบค่อยเข้มไปได้ค่อนข้างใส่ลายหนึ่งเนาะ หลังจากหากัน เนาะพี่น้องก็มีปลาแดกเนาะปลาแดกใส่หน่อยหนึ่ง ใส่พอหอมพี่น้อง แล้วเฮากะ รอทาเนาะรอทาให้ปลาสุกอีกจักหน่อยแล้วกะใส่ผักขะแยง ซีมรสเนาะคือสิแซ่บเลยแหละ แล้วก็ใส่ผักขะแยงอีกจักหน่อยรอทาให้ปลาสุกก่อน เนาะพี่น้อง หลังจากที่ เวลาผ่านไปเนาะปลาเฮากะคือสิสุกดีเนาะมาซีเบิ่งรสชาติ แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ต้องเติมอิหยังเลย พอแล้วเนาะมีแต่ ใส่ผักขะแยงเนาะผักขะแยงใหม่ผักขะแยงเฮากะล้างล้างสะอาดไว้แล้วจะใส่ เนาะพี่น้อง กลิ่นจะหอมเลยบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะพี่น้อง มันนี้อากาศ การเอาเนาะแต่ว่าตอนแรงๆว่าสิกะบ่บ่มีแดดแล้วก็พออยู่ สวน เป็ดไก่เฮาหลังจากที่ว่ากินอิ่มแล้วก็ เลาะลิ้นยางลิ้นไปแถวนี้ ตัวปวดเนาะโอ้ยเกือบกับบ่ใส่พี่ลูกยางไปทางนี้ยางไปทางนี้ ทางนี้ ระวังเหยียบแก้วเด้อไปไปเข้าไป ไปใส่ ไปเลาะเบิ่งทงเนาะ ไปเลาะเบิ่งทงนะไปเลาะเบิ่งงัวฮะเนาะงัวกะ เสือกเข้าตก ยิ้มยิ้มใส่กล่องแน่ เพิ่นเนาะ อย่างนี้ก็เป็นสวนเขาเนาะ กับลูก น้องนิวมักเลาะทงเนาะน้องนิวลั่นทุ่งอันนิวลั่นทุ่งอันนิวลั่นทุ่ง นิวลั่นทุ่งนะมาเลาะเบิ่งสวนกล้วยเนาะพี่น้อง ใช่ โอ้นี่เด้นี่ต้นนี้ไก่จะได้กินเลยเด้นี่ อีกบุรุษได้กินได้นี่ นี่แกแล้วพี่น้อง เนาะต้นนี้กำลังออก กำลังออกห่วง ปีใหญ่ใหญ่สงสัยหมากสีใหญ่เด้อที เอ้า ผู้ใดนั่น เฮ้ยคนน้อย คนน้อยเมได้ไหน <laughs> น้องนิ้วเนาะ น้องพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบอลที่เฮา มันเหลื่อยเอาไม้เห็ดขอกไก่มาก่อนเนาะ น่าจะเป็นห่านห่านน้ำปั่นเนาะห่านน้ำปั่นน้องทรายเนาะข้าวโต๊ะนี่งัวเฮานี่อันนี้ก็โคงัวน้องนิวเนาะงัวน้องนิวตัวนั้นอันนั้นก็แม่อันนั้นก็แม่น้องดีมเนาะกำลังหาฟืนคือเอาน้อยแท้คือเอาน้อยแท้แม่น้องดีมเอาหลายๆเนี่ยเป็นอะไร <laughs> มืออื่นมาหาใหม่วะนะเมื่อน้อยแท้นะ <laughs> แม่น้องดีมเนาะ
เบิ้งบ่แล้วบ่นี่ <laughs> มันห่วงลูกโอ้ยโอ้ยห่วงบ่นี่นี่นี่
เออมันห่วงลูกเทอีโต
เบิ้ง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 ยังจักโตยังจักหน่วย
เออมาช่องแมนห่วงเป็นบุมบัมบุมบัม ต้องมาว่าไฟไฟไปพัน
เสือหลายหลายคนเนาะก็คือสิคิดฮอดบรรยากาศบรรยากาศทงไฮ่ทงนาแบบนี้เนาะที่ว่าไอ้ทิพย์เคยเคยพาท่านผู้ชมมาเลาะเบิ่งเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็เพิ่นเพิ่นมาถ่ายให้เบิ่งบ่ได้เนาะมีแต่แม่น้องนิวจะเป็นผู้ถ่ายให้เบิ่งถ้าหากว่ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย